เธอกล่าวหาว่าเราบิดเบือน
เออนั่นสิ
เออเธอหาว่าเราบิดเบือน เอากฎหมาย Entertainment Complex ไปเป็นกฎหมายคาสิโน
อืม
มันไม่ใช่กฎหมายคาสิโน แต่เธอออกมาด้วยความมุ่งมั่นในการจะทำให้คาสิโนนั้น เสรีใช่หรือเปล่า
ครับ
เราไม่ได้บิดเบือนนะ แต่เรารู้ทัน แล้วเธอก็พูดโง่ๆเนาะ บอกว่าก็อย่างอื่นน่ะมันไม่ได้กำไรหรอก
อืม
มันต้องเอาคาสิโนมาชดเชย
<chuckles>
อ้าวแล้วตกลงที่เขาทำโรงแรมกันอยู่นี่เขาขาดทุนกันทุกรายเลยเหรอ ฮะ เขาทำคอนเสิร์ตฮอลล์
ประจานตัวเองอืม
เขาทำคอนเสิร์ตฮอลล์อยู่ที่พารากอนบ้าง อยู่ที่ เอ็ม เค บ้าง เขาขาดทุนทุกรายเลยเหรอ
อืม
ฮะ ร้านอาหารภัตตาคารดังๆนี่เขาขาดทุนทุกรายเลยเหรอ
ไม่หรอกครับย้อนแย้งนะแต่ละอย่าง
เออ สวนสนุกอะเขาขาดทุนทุกรายเหรอ มาพูดได้ พูดไม่คิด
อืม
ว่าก้อนอย่างอื่นมันไม่ได้กำไรหรอก ก็จำเป็นต้องเอาคาสิโนเนี่ยมาชดเชย
ครับ
ตกลงคนเปิดคาสิโน กับคนเปิดโรงแรมและเปิดร้านอาหารจะเป็นคนเดียวกันเหรอ
<laughs>
อาจจะมันชดเชยไปมันต้องเป็นคนเดียวกันใช่ไหม
ใช่กระเป๋าเดียวกันนะครับ
แต่พี่ว่าไม่ใช่หรอกนะ องค์ประกอบที่เกิดขึ้นใน Entertainment Complex เนี่ย คนทางโรงแรมก็คงคงจะเป็นคนหนึ่ง
อืม อืม
คนทำสวนน้ำก็คงจะเป็นคนหนึ่ง
อืม
คนทำร้านอาหารดังก็คงจะเป็นคนหนึ่ง คนทำคอนเสิร์ตฮอลล์ก็คงจะเป็นคนหนึ่ง อาจจะมีซ้ำกันบ้าง
ครับ
แต่คงไม่ใช่คนเดียวกันกับที่จะเปิดคาสิโนไหม
อืมมันย้อน
โดยที่จะเอากำไรคาสิโนไปชดเชยการขาดทุน
มันย้อนแย้งหมดเลยนะอาจารย์
เออ แล้วพูดได้ยังไงว่าไอ้อย่างอื่นมันจะขาดทุน
<chuckles>
ก็ตอนนี้มันก็มีโรงแรมเต็มไปหมด มีร้านอาหารเต็มไปหมด ถ้าขาดทุนก็จะทำกันทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เห็นไหม อย่างเงี้ย ปากไม่มีหูรูดไหม
<chuckles> เป๊ะเลยครับ
เสร็จแล้วเรื่องพื้นที่ซับซ้อน คือถ้าเธอไม่ฉลาดพอที่จะพูดเธอพูดทำไม
อืม
ก็มันเป็นเรื่องมาพูดกันคุยกัน พอคุยกันแล้วมันก็ตกลงกันไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปอะไรละ แบ่งห้าสิบห้าสิบ
อืม
เฮ้ย ตรรกะอะไรเนี่ย
<chuckles>
ปากไม่มีหูรูดจริงๆนะ
<chuckles>
ทางเขาบอกเป็นของเขา ทางเราดันบอกเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน
อืม
และตกลงกันไม่ได้แบ่งห้าสิบห้าสิบ
ง่ายดีนะ
เออ นี่ปากไม่มีหูรูดจริงๆนะ
<chuckles>
อ่า เสร็จแล้วเรื่องใหญ่ที่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าทรยศกบฏขายชาติเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็คือการสนทนากับอังเคิล
เอาคลิปนะฮะอาจารย์
ประโยคที่แสดงการไม่มีหูรูดมีหลายประโยค
ครับ
ประโยคที่หนึ่ง เธอเรียกตัวเธอเองกับ uncle ว่าเรา
อ่า
ก็แปลว่าเธอกับ uncle เป็นพวกเดียวกัน
ใช่
แล้วเธอพูดว่าทหารเป็นฝ่ายตรงกันข้าม เฮ้ย รัฐบาลอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับกองทัพ
ที่อยู่ด้วยกันได้ไง
แล้วแบบนี้มันจะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของประเทศไหม
โอ้เป็นที่อื่นเขายึดอำนาจไปแล้วอาจารย์ครับ
นั่นไง คนก็มองออกว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลกับกองทัพไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
อืม
มันเป็นเรื่องที่เราน่าจะเข้าบุกนะเนี่ย
ใช่
ใช่ป่ะ อ่ะ ต่อไป ทหารพูดอะไรไม่ต้องไปฟังเขา เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราทั้งนั้น แล้วเขาก็พูดเอาเท่
อยากเท่
อันนี้มันเป็นการด้อยค่ากองทัพไหม
ใช่
เออ คุณไม่ควรจะด้อยค่ากองทัพคุณซึ่งมีแสนยานุภาพเหนือกว่ากองทัพของกัมพูชา
อืม
เออ แล้วก็ uncle มาช่วยหลานหน่อย
อ่าครับ
หลานกำลังจะถูกไล่ให้ไปเป็นนายกของกัมพูชา
เขาจะเอาหรือเปล่า <chuckles>
ไม่แต่คำพูดอย่างนี้มันคือการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของประเทศ
ใช่ ครับ
มันไม่ควรจะพูด
อืม
แต่เธอพูด และที่ร้ายสุดคืออะไร ร้ายสุดก็คือ uncle อยากได้อะไรบอกหลานเดี๋ยวหลานจัดให้
นี่แหละ